ถ้าคุณยังลบใครออกไปจากใจไม่ได้ ก็ใช้เครื่องนี้ค่ะ Samsung Galaxy S21 FE 5G เครื่องนี้ลบได้ เหลือเชื่อ ไอ้เรื่องลบคนออกไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าอันดับแรกปอนขอพาไปดูภายนอกรอบตัวเครื่องสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE 5G เครื่องนี้ก่อนนะคะว่าดีไซน์เขาเป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกต้องดูที่สีเลย เขามีชื่อสีนี้ชื่อว่าสี Olive ค่ะทุกคน ใกล้เคียงกันไหมนี่พยายามไป F ชุดมาเพื่อให้ได้สีใกล้เคียงกับสี Olive สีนี้เลยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นภายนอกแล้วก็ตัววัสดุตรงนี้นะคะ เขาทำมาจากพลาสติก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าดูก๊องแก๊งนะ ก็คือรู้สึกถึงแม้จะเป็นพลาสติกอะแต่ก็ทำมาดูพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็เวลาเราจับอะไรเงี้ยค่อนข้างจะทำความสะอาดได้ง่าย เพราะว่าเขาจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเองนะคะ ต่อมาให้ดูทางด้านหลังก่อนจะพาทัวร์รอบๆเลยนะคะ กล้องให้มา 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัว Main Camera ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวที่เป็น Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านเช่นกัน แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Telephoto ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน มีแฟลชอยู่ตรงนี้นะคะ มาต่อที่ด้านข้างค่ะ ตามปกติเป็นปุ่ม power unlock อะไรกดตรงนี้ได้ เพิ่มเสียงแล้วก็ลดตรงนี้ได้นะคะ และต่อมา มาดูที่ตูดหรือว่าด้านท้ายของน้องเขา เป็นลำโพงค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB Type C เวลาเสียบก็ชาร์จแบตได้ตามปกตินะคะ ตรงนี้จะเป็นไมโครโฟน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ใส่ซิมการ์ดรองรับ 2 ซิมการ์ดแล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตรงนี้ อีกหนึ่งอย่างจะบอกว่าตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะคะ มีลำโพง 2 ตัว โอเค ด้านนี้ก็เรียบๆไม่มีอะไร ด้านบนค่ะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่ตรงด้านบนตรงนี้ และมาต่อกันที่กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้าเป็นแบบเจาะนะคะ Infinity O Display ค่ะ ความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านนั่นเอง นี่เห็นไหมกล้องหน้าเขาก็เป็นแบบเจาะเวลาเราใช้งานดูหนังฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นการเจาะลงไปเลยอะเนาะ มันก็จะดูไม่รกหูรกตาเรา ต่อมานะคะ เราทัวร์ภายนอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ภายใน เริ่มกันที่ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.4 นิ้วนะคะ ซึ่งถือว่าขนาดกลางๆนะ ไม่ได้ เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปสำหรับใครที่ไม่ชอบมือถือที่หน้าจอที่มันใหญ่มาก เครื่องที่มันใหญ่มากๆ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ขนาดกำลังดีเลย แล้วตัวนี้นะคะความละเอียดค่ะ Full HD Plus นะคะ ใช้ panel เดียวกับเจ้าตัวที่เป็น S21 Series เลย หน้าจอนะคะเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X นั่นเอง และค่า refresh rate ค่ะอยู่ที่ 120 Hz ค่ะ แล้วก็ Touch Sampling Rate นะคะอยู่ที่ 140 เฮิร์ตซ์นั่นเอง จากที่ลองเล่นพวกแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ย คือติดนิ้วติดมือมากนะคะ ถือว่าดีเลยสำหรับค่า refresh rate ก็ 120 เนาะก็ถือว่าสูง และอีกหนึ่งอย่างนะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ค่ะที่สำหรับใครที่เป็นสาย healthy หน่อยนะคะ เวลาเรากลัวเวลาเราเล่นโทรศัพท์มองโทรศัพท์นานๆเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องสายตา ตัวนี้เขามีฟีเจอร์ที่สามารถควบคุมการปล่อยแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะ จริงๆอ่ะเข้าไปได้ 2 แบบจะเข้าไปที่ตั้งค่ากดหน้าจอแล้วก็เลือกเปิดก็ได้ หรือคุณจะเข้าโดยที่ สไลด์หน้าจอทางด้านบนลงมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนเมนูทางลัดอะเนาะ แล้วก็เลื่อนไปค่ะ ปัดมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอคำว่า Eye Comfort Shield ก็ กดไปได้เลยพอกดไปแล้วอ่ะมันก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะ ตัวหน้าจอมันก็จะมีความอมแบบเหลืองๆขึ้น ก็จะเป็นเขาก็จะควบคุมการปล่อยแสงสีฟ้าออกมานะคะ ใครที่เผื่อน้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่เล่นก็เปิดตรงนี้ได้เวลาเราจ้องดูซีรีส์นานๆ ก็มีปวดตาอยู่เหมือนกัน ก็สามารถเลือกเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งข้อพิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถทำได้หรือว่ารองรับนั่นก็คือใครที่เป็นคอซีรีส์ดู Netflix นะคะดู Disney Plus ค่ะตัวนี้นะคะ สามารถดู Netflix แล้วก็ตัวซีรีส์ต่างๆจาก Disney Plus นะคะ รองรับ HDR 10 อีกด้วยค่ะทุกคนก็หลาย ๆ รุ่นอาจจะยังแบบไม่รองรับแต่ว่าตัวนี้ดูได้ค่ะ ก็เจ๋งต่อมาค่ะในเรื่องของ performance นะคะ ตัวนี้ค่ะชิปเซ็ตขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 2001 ค่ะ ซึ่งคะแนน AnTuTu ที่ได้มาเนี่ยอยู่ที่หลัก 700,000 กว่าเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ และต่อมามีทั้งชิปเซตไปแล้วค่ะตัวนี้นะคะ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการค่ะ One UI 4.0 ค่ะบน Android 12 นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี UI นะคะที่มีความแบบมินิมอลนะคะ แล้วก็มีwidget ต่างๆ ใหม่ๆนะคะ และก็ในเรื่องของ RAM กับ ROM สำหรับรุ่นนี้มีให้เลือก 2 รูปแบบนะคะ RAM 8 ค่ะกับ ROM 128 และอีก1สเปคก็คือ RAM 8 กับ ROM 256 นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะเดี๋ยวปอนจะเข้าสู่การเล่นเกมบ้างเนาะ อันนี้ปอนเล่นเกมเป็นเกม PUBG ค่ะ จะให้ดูในเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็กราฟิกต่างๆนะคะว่าตั้งค่าได้อะไรยังไงบ้าง ถ้าแบบว่าอยากเล่นให้แบบลื่นๆเลยนะคะ ก็เลือกเป็นกราฟิกแบบระดับที่ดีนะคะ แล้วก็frame rate ที่เป็นสูงสุดก็ได้ แต่ถ้าอยากได้feel เหมือนแบบภาพสวยๆหน่อย ก็เลือกเป็น HDR HD ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยจะได้สูงสุดเป็นที่ Ultra ประมาณนี้ รวมไปถึงค่ะในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ค่ะอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมค่ะ แล้วก็รองรับนะคะการชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะคะที่ 15 วัตต์นั่นเอง อีกทั้งนะยังรองรับค่ะการแชร์แบตเตอรี่แบบไร้สายด้วย หมายความว่าเราเนี่ยสามารถแชร์แบตเตอรี่ให้กับอีกหนึ่งเครื่องได้อีกด้วยค่ะ และระหว่างที่เรากำลังรอโดดร่มนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 2001 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า เล่นเกมได้ เวลาปอนเล่นเกมเนี้ยจริงๆก็ลองเล่นเกมมาหลายเกมแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วเวลาเล่นถามว่าเครื่องมันก็มีอาการอุ่นๆบ้างตามปกติเวลาเราเล่นเกมนานๆนะคะ ก็จะประมาณนี้หรือว่าถ้าแบบเราปรับ กราฟิกที่มันค่อนข้างสูงๆหน่อยเนี่ยแบตก็นะคะจริงๆแบตก็อึดนะ แต่ถ้าเราปรับกราฟิกที่มันสูงๆเนี่ยแบตก็จะหมดไวขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องก็จะร้อนเร็วขึ้น แต่ถ้าปรับตามมาตรฐานปกติเลยนะคะ ตัวเครื่องก็อุ่นๆตามปกติที่เราเล่นเกมกันอยู่แล้ว ต่อมาค่ะในเรื่องของกล้องนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวกล้องของเขาว่าสามารถถ่ายรูปตอนกลางคืนได้ดีทุกเลนส์เลย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ตอนกลางคืนเนี่ยเอาตอนกลางวันก่อนตอนนี้เดี๋ยวปอนขอมาเริ่มที่กล้องหน้าก่อนนะคะ ความละเอียดกล้องหน้าค่ะอยู่ที่ 32 ล้านค่ะเซลฟี่ให้ดูกล้องหน้าว่าเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับกล้องหน้า นี่หุย ถึงแม้เขาจะบอกว่าคือตัวเขาเรียกว่าตัวชูโรงของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องที่ถ่ายตอนคืนได้แต่ว่าเซลฟี่คือดีนะ
So I don't wanna hear about no bad news. It's Friday.
และนี่จะเป็นตัวอย่างจากกล้องหน้านะคะนี่ปอนเปิดเป็นโหมดขนาดเป็นโหมด ถ่ายปกตินะอะเดี๋ยวลองเป็น Portrait
'Cause I get crazy right back, give crazy right back to you. I get crazy right back, get crazy right back with you.
โอ้ยสวยมากทุกคนสำหรับการถ่ายรูปเซลฟี่จากกล้องหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แต่ทุกคนเห็นไหมที่ปอนกดเมื่อกี้มันจะมีรูปเป็นคนคนเดียวกับคน2คนพอเรากดเป็น2คนปุ๊บอะตัวกล้องมันจะกว้างขึ้นเหมือนมันจะแบบเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นและถ้าอุ๊ยเขาถ่ายตลอดเวลาเลยและถ้าเราแบบไม่มีมือไปกดเซลฟี่เราแค่ทำอย่างนี้
Go now, like a line dance.
มันก็จะสามารถถ่ายรูปให้เราได้โดยอัตโนมัติจะได้ไม่เสียองศาเวลาเราตั้งกล้องไว้นะคะคือเจ๋งมากเนี่ยเราก็ไปเลือกว่าถ้าเราถ่ายคนเดียวอยากจะได้มุมมองที่ใกล้หน่อยก็เลือกที่เป็นคนคนเดียวแต่ถ้าอยากถ่ายกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลือกตัวข้างล่างที่เป็น2คนนะคะแล้วเขาก็จะมีโหมดที่เรียกว่า Single Take ด้วยทุกคนมันจะถ่ายมาเป็นวิดีโอให้แล้วเราก็สามารถทำเป็นแบบเป็นรูปเป็นภาพนิ่งได้มันจะเลือกตัวช็อตที่ดีที่สุดได้ว่าเฮ้ยช็อตหน้านี้คือมันเป็นช็อตที่ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากที่ปอน ถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคนประมาณนี้ และต่อมานะคะทุกคนจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังกันไหมดีกว่านะคะสำหรับกล้องหลังค่ะตัวนี้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ตัวกล้องหลักนะ ความละเอียดที่ 12 ล้านค่ะ และต่อมาก็จะเป็นตัวที่เป็น Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านเช่นกัน แล้วก็ตัวที่เป็น Telephoto ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านนั่นเองนะคะ รูปที่ถ่ายออกมาค่ะ ตอนกลางวันก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลย
No bad news, it's Friday. And I don't wanna see you looking at me sideways. <laughs> 'Cause I get crazy right back, give crazy right back to you. I get crazy right back and crazy right back with you. Stuck in the vibes, stuck in the vibes. Yeah. Stuck in the vibes. Stuck in the vibes, stuck in the vibes. Yeah. Stuck in
และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างรูปที่ถ่ายออกมาได้นะคะ อย่างที่ปอนบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถลบใครออกจากใจ หรือลบออกจากความทรงจำได้ค่ะ คุณก็สามารถใช้ Samsung Galaxy S21 FE 5G เครื่องนี้ลบได้นะคะ วิธีลบทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะบอกว่าปอนโคตรชอบเลยทุกคน เวลาเราปอนไปถ่ายรูปตามคาเฟ่อะมันจะติดคนเยอะมาก แล้วเราก็ต้องแบบไปทำการลบนะ แล้ววิธีการลบอะมันก็จะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆมาก่อนใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับตัว Samsung Galaxy S21 FE 5G เครื่องนี้นะคะทำได้ง่ายมากๆ คือใครที่เป็นมือใหม่มือสมัครเล่นก็สามารถทำได้ นี่นะคะมาวิธีการง่ายๆค่ะในเรื่องของการลบออกจากรูปภาพนะคะ วิธีการทำตามบอลได้เลยนะ แล้วก็เปิดรูปที่เราต้องการจะลบออกมา เราเลือกรูปที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกไปตัวที่เป็นตัวปากกาตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นคลิกจุด 3 จุดทางด้านล่างขวามือค่ะ จะขึ้นคำว่าตัวลบวัตถุ แล้วก็คลิกลงไปจิ้มลงไป รอเขาประมวลผลสักครู่เดียวนะคะ แล้วเราก็ถ้าเพื่อความเนียนนะ เป็นทริคเนาะก็ซูมหน่อยนะคะ ซูมเข้าไปตรงใกล้ๆที่เราจะทำการลบอะค่ะ แล้วเราก็แตะหรือว่าจิ้มจุดที่เราต้องการจะลบได้เลย อันนี้ปอนแตะหรือจิ้มลงไปแล้ว แล้วปอนก็กดลบ โอเค ลบคนแล้วนะคะ ต่อมาปอนจะใส่ฟิลเตอร์ที่ปอนชอบ เผื่อโอเคฟิลเตอร์ในเครื่องมันมีนะ เป็นแบบฟิลเตอร์มาตรฐาน แต่เราเผื่อเราไปดูตามโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วเห็นโทนรูปเนี้ย อยากได้โทนรูปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ capture หน้าจอไว้ก็ได้นะคะ โทนที่เราชอบ แล้วเราสามารถเอาโทนเขาอะมาใส่ในรูปของเราได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมาก วิธีการคลิกตรงฟิลเตอร์ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าฟิลเตอร์ด้านล่าง กดบวกเข้าไปจริงๆ เห็นไหมปอนจะบอกว่าเขาก็มีที่เป็นต้นฉบับของเขาอยู่แล้วนะ แบบเป็นฟิลเตอร์มาตรฐานนะคะ ก็เลือกได้ แต่ถ้าเราอยากได้อันที่เราต้องการเราก็กดบวก แล้วเราก็ไปเปิดรูปที่เราไป capture มาฟิลเตอร์ที่รูปที่เราต้องการฟิลเตอร์แบบนั้นๆ ปอนมีเวลาปอนชอบของพี่คนนี้มาก สวยงามมาก เอาคลิกไปแล้วมันก็จะประมวลผลสักครู่ นี่ไง เห็นไหมรูปของเราก็จะมีความคุมโทน สวยงามมากๆนะคะ พอได้ฟิลเตอร์มาแบบนี้แล้ว แล้วเราอยากจะเซฟเก็บไว้ในเครื่องอะไม่อยากเอามาทำแบบบ่อยๆนะคะ เราสามารถตั้งค่าฟิลเตอร์นี้ได้ด้วย ก็คลิกที่ชื่อไปแล้วเราก็ตั้งค่าไว้ก็ได้ว่า อ่ะ ปอน
Yeah.
1อย่างนี้กด
I'm feeling good.
ชึบเรียบร้อย
I'm feeling good.
แค่นี้ แล้วเราก็กด
I'm feeling good.
สร้างไป นี่ค่ะ
Throw me off.
ก็จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นของเราอยู่เพิ่มขึ้นมาแล้วในเครื่องไปเลย อันนี้คือทำในเครื่องในแกลเลอรี่ของรูปภาพไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันอื่น และทุกคนอยากจะบอกว่าไอการที่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปในรูปภาพอย่างนี้ ไม่ได้ทำแค่ในรูปภาพเท่านั้นนะคะ ในวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ย เราก็สามารถทำได้อีกเช่นกันถือว่าเจ๋ง มากๆนะคะ ใครที่แบบชอบถ่ายรูปเหมือนปอน ชอบถ่ายวิดีโอเหมือนปอนอย่างเงี้ย เครื่องนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ และอันนี้จะเป็นการถ่ายรูปในตอนกลางวันอย่างที่บอกว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยคือการถ่ายรูปในตอนกลางคืนนั่นเอง จะเป็นยังไงรูปจะออกมาสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ
Hey. Hey. So I don't wanna hear about no bad news. It's Friday. And I don't wanna see you looking at me sideways. Cause I get crazy right back, give crazy right back to you. I get crazy right back, get crazy right back with you. Stuck in the vibes, stuck in the vibes. Stuck in the vibes. Yeah. Look, I'm feeling good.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  Throw me off. Don't think you should. Get the one up. I really could. My mind slow down, letting time pass. That's how I go now. Like a line dance. I feel electric. Could slide on you, but I done came too far to blow my vibe on you. Hey, so I don't wanna hear about no bad news. It's Friday.
เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เจ้าตัว Samsung Galaxy S21 FE 5G เครื่องนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเขามี 2 สเปคนะสำหรับตัวที่เป็น RAM 8 ROM นะคะ 128 เนี่ย ราคาอยู่ที่ 22,900 บาทค่ะ และตัวที่เป็น RAM 8 ROM 256 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 25,900 บาทค่ะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ TG Phone ค่ะ เรามีบริการส่งภายใน 1-3 วันทำการ รวมไปถึงนะคะ ยังมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงอีกด้วย สามารถรูดบัตรแล้วก็ผ่อน 0%ปลายทางได้อีกด้วยสำหรับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการนะคะ และก็ยังมี Chat and Shop นะคะ สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook TG Phone ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางเห็นของก่อนแล้วค่อยจ่ายด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ